โอวาทสอนภิกษุ ในเถรคาถาเล่าว่า พระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้ให้โอวาทปรารภบุคคลต่างๆไว้เป็นอันมาก ตัวอย่างโอวาทที่สอนภิกษุทั้งหลายเช่น ภิกษุผู้ถืออยู่ป่าเป็นวัตร ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ยินดีเฉพาะอาหารที่มีอยู่ในบาตรอันเนื่องจากการแสวงหา มีจิตใจมั่นคงด้วยดีในภายใน พึงทำลายเสนาของพญามัจจุราชได้ เหมือนกุญชรทำลายเรือนไม้อ้อฉะนั้น โอวาทสอนหญิงแพทย์สยา ครั้งหนึ่ง ท่านถูกหญิงแพทย์สยาเข้าประเล้าประโลมท่านจึงกล่าวคาถาว่า เราติเตียนกระท่อม คือสรีระนี้สำเร็จด้วยโครงกระดูก ฉาบทาด้วยเนื้อร้อยรัดด้วยเส้นเอ็น เต็มด้วยของไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็นน่าเกลียด อันคนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นของผู้อื่น และเป็นของตน ร่างกายของเธอเหมือนถุงใส่คูถ มีหนังห่อหุ้มปกปิดไว้เหมือนนางปีศาจ มีฝีที่อก มีช่อง9ช่อง อันของไม่สะอาดไหลออกเป็นนิด ภิกษุควรละเว้นสรีระของเธออันมีช่อง9ช่อง เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น ดังชายหนุ่มผู้รักความสะอาด หลีกเลี่ยงมูดคูดเสียห่างไกลฉะนั้น หากว่าผู้อื่นรู้จักสรีระของเธอเช่นเดียวกับที่เรารู้จัก ก็จะพากันหลบหลีกเธอจนห่างไกล ผู้ใดประสงค์จะย้อมอากาศด้วยขมิ้น หรือด้วยน้ำย้อมอย่างอื่น การกระทำของผู้นั้นก็เหนื่อยเปล่า จิตของเราก็เหมือนกับอากาศ เป็นจิตตั้งมั่นด้วยดีในภายใน เพราะฉะนั้น เธออย่ามาหวังความรักที่มีอยู่ในดวงจิตอันลามกของเธอจากเราเลย จบแล้วหญิงนั้นก็หนีไป กล่าวระลึกถึงพระสารีบุตรผู้ปรินิพพานแล้ว เมื่อท่านพระสารีบุตรเถระ ผู้เพียบพร้อมไปด้วยความเพียรเป็นอันมาก มีศีลสังวร เป็นต้น นิพพานไปแล้ว ก็เกิดเหตุน่าสะพรึงกลัว น่าขนพองสยองเกล้า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความที่สังขารเหล่านั้นสงบระงับได้ย่อมเป็นสุข พระสารีบุตรเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณที่น่าดูน่าชม พ้นแล้วจากกิเลสด้วยสมาธิ และปัญญา มีจิตตั้งมั่นในภายใน ภิกษุใดทรงคุณธรรมชั้นสูงด้วยปัญญา ศีล และอุปสมะ ภิกษุนั้นคือพระสารีบุตร เป็นผู้สูงสุดอย่างยิ่ง อรรถกถาว่า พระสารีบุตรปรินิพพานวันเพ็ญเดือน12ต่อมาอีกครึ่งเดือนในวันอุโบสถ ข้างแรม พระโมคคัลลานะก็ปรินิพพาน แรม15ค่ำเดือน12ก่อนพุทธปรินิพพานครึ่งปี ถึงความเป็นเอตทัคคะ ขณะประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหาร กรุงสาวัตถี พระพุทธเจ้าตรัสยกย่องพระมหาโมคคัลลานะเถระว่า ภิกษุทั้งหลาย พระมหาโมคคัลลานะเลิศกว่าพวกภิกษุสาวกของเราผู้มีฤทธิ์ คือในบรรดาภิกษุสาวกทั้งหลายนั้น พระมหาโมคคัลลานะ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยฤทธิ์ที่สุด ไม่ว่าจะกล่าวถึงด้านความปรารถนาในอดีตหรือบทบาทในการใช้อิทธิฤทธิ์ ช่วยสอนพุทธธรรม เช่น คราวไปนำภิกษุ500รูปที่หลงผิดไปกับพระเทวทัตกลับมาเข้าหมู่เดิม กำราบสัตว์ผู้ดื้อด้านและอนุเคราะห์สัตว์ผู้ควรอนุเคราะห์ พระมหาโมคคัลลานะก็โดดเด่นที่สุด นอกจากพระพุทธเจ้าจะยกย่องพระเถระทางฤทธิ์แล้ว ยังทรงยกย่องด้วยพระพุทธดำรัสอื่นๆอีกเช่น ตรัสยกย่องว่าพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ มีความสามารถปกครองสงฆ์ได้ และพระสารีบุตรเป็นเหมือนมารดา พระโมคคัลลานะเป็นเหมือนแม่นม ดังนี้เป็นต้น พระเถระกล่าวถึงตนเองว่า พระมหาโมคคัลลานะรู้แจ้งโลกได้ตั้งพัน ด้วยเวลาเพียงครู่เดียว เสมอด้วยท้าวมหาพรหม เป็นผู้ชำนาญในคุณคืออิทธิฤทธิ์ เราเป็นผู้ฉลาดในวิธีแสดงฤทธิ์ต่างๆ เป็นผู้ถึงความชำนาญในฤทธิ์ สามารถเนรมิตอัตภาพที่แสนโกฏด้วยเวลาเพียงขณะเดียว พวกเดียรถีวางแผนฆ่าพระโมคคัลลานะ สมัยหนึ่งพวกเดียรถีประชุมปรึกษาหารือกันว่า ทำไมลาภสักการะจึงเกิดแก่พระสมณโคดมมากมาย พวกเดรัจฉีตอบว่า พวกเราไม่รู้หรือว่าท่านรู้ เดรัจฉีพวกหนึ่งกล่าวว่า พวกเราก็รู้ว่าลาภสักการะมากมายนั้น เกิดเพราะภิกษุชื่อโมคคัลลานะ ชอบไปเที่ยวในเทวโลก พบกับพวกเทวดาบ้าง เทพธิดาบ้าง แล้วถามถึงกรรมที่พวกเทวดาทำ แล้วกลับมาบอกแก่พวกมนุษย์ แล้วก็ยังไปนรก ถามถึงกรรมของพวกสัตว์นรก แล้วก็กลับมาบอกกับพวกมนุษย์ แต่การท่องนรกของท่านไม่ปรากฏในบันทึกคัมภีร์ มนุษย์ทั้งหลายได้ฟังคำของพระมหาโมคคัลลานะแล้ว ได้ถวายลาภสักการะแก่พระสมณโคดม และพวกภิกษุ แล้วเสนอว่า ถ้าพวกเราฆ่าพระโมคคัลลานะ ลาภสักการะเหล่านั้นก็จะมาเกิดแก่พวกเรา แล้วตกลงว่าจะจ้างนักเลงหรือจ้างโจรมาฆ่าพระเถระ พวกเดรัจฉีขอเงินจากอุปถากมา 1,000 กหาปณะ แล้วเรียกโจรมาสั่งว่า ท่านจงไปฆ่าพระโมคคัลลานะ สาวกของพระสมณโคดม เวลานี้ภิกษุนั้นอยู่ที่กาลศิลา แล้วให้เงินไป พวกโจรได้เงินแล้ววันนั้นก็พากันไปปิดล้อมสถานที่อยู่ของพระโมคคัลลานะ ท่านรู้ว่าพวกโจรปิดล้อมเฝ้ามองทางออกอยู่ จึงใช้ลิฟต์ที่ออกจากเสนาสนะทางช่องกุญแจ พวกโจรมองไม่เห็นท่านเข้าออก วันรุ่งขึ้น พวกโจรมาปิดล้อมอีก พระเถระรู้แล้วก็เหาะออกไปทางเบื้องบน พวกโจรก็ยังไม่เห็น เวลาจำพรรษาผ่านไป2 เดือนแล้ว พวกโจรก็ยังทำอะไรพระเถระไม่ได้ เดือนสุดท้าย พระเถระรู้ว่าอกุศลกรรมที่เคยกระทำไว้ เคยฆ่าบิดามารดา จะติดตามทันท่าน จึงไม่คิดจะหลบหนีอีก ถูกโจรทุบตีร่างแหลก ทูลลาปรินิพพาน พวกโจรจับท่านได้ ช่วยกันทุบตี ทำกระดูกของท่านให้มีขนาดเมล็ดข้าวสาร ร่างนอนแน่นิ่งมีเลือดไหลนอง พวกโจรคิดว่าท่านตายแล้ว จับร่างโยนไปหลังพุ่มไม้แล้วหนีไป พระเถระยังไม่ตาย คิดว่าเราจะเข้าเฝ้าถวายบังคมพระศาสดาก่อน จึงจะปรินิพพาน แล้วประสานร่างให้เหมือนเดิมด้วยฌาน แล้วเหาะไปเข้าเฝ้าที่พระเชตวัน กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักปรินิพพาน ตรัสว่า เธอจะปรินิพพานหรือโมคคัลลานะ ทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ตรัสถามว่า เธอจะไปนิพพานที่ไหนหรือ ทูลว่า ข้าพระองค์จะไปยังกาลศิลา พระพุทธเจ้าข้า ตรัสว่า โมคคัลลานะ ถ้าอย่างนั้นเธอจงกล่าวธรรมแก่เรา แล้วค่อยไป เพราะตั้งแต่บัดนี้ไป เราจะไม่ได้เห็นสาวกเช่นเธออีก ทูลว่าข้าพระองค์จะทำอย่างนั้นพระเจ้าข้า แล้วถวายบังคมเหาะขึ้นสู่อากาศ แสดงฤทธิ์แบบต่างๆ เหมือนที่พระสารีบุตรกระทำในวันปรินิพพาน แล้วกล่าวธรรม ถวายบังคมลาแล้วไปที่กาลศิลา แล้วปรินิพพาน ส่วนอรรถกถาชาดกเล่าว่า พวกเดียรถีจ้างโจรชื่อ สมณกุฏ ด้วยเงิน 1,000 ให้ฆ่าพระเถระโจรนั้น พวกเดียรถีจ้างโจรชื่อสมณกุฏ ด้วยเงิน 1,000 ให้ฆ่าพระเถระ โจรนั้นพร้อมด้วยสมุนได้ ไปล้อมถ้ำกาลศิลา พระเถระเห็นแล้วเหาะหลบหลีกไปด้วยฤทธิ์ โจรเห็นท่านเหาะไปจึงกลับ พวกโจรมาล้อมใหม่ในวันรุ่งขึ้น ทำเช่นนี้ตลอด7 วัน พระเถระก็หลบออกไปด้วยฤทธิ์ทุกวัน แสดงว่าท่านกลับเข้าถ้ำที่อยู่ตอนโจรกลับไปแล้ว ในวันที่7พวกโจรจึงฆ่าได้สำเร็จ กาลศิลานี้อยู่ข้างภูเขาอิสิคิลิ พิธีเผาศพพระมหาโมคคัลลานะ ทันใดนั้นเองเทวดาในสวรรค์ทั้ง6ชั้น เกิดความโกลาหลกันว่า ข่าวว่าอาจารย์ของพวกเราปรินิพพานแล้ว ต่างถือของหอมดอกไม้ธูปเครื่องอบ และจันจุรนเป็นทิพย์ ทั้งฟืนนานาชนิดมาร่วมเผา มีการทำจิตกาธานด้วยไม้จันแดงสูง99ศอก พระศาสดาประทับอยู่ใกล้ๆศพท่าน ตรัสให้ปรงศพ รอบๆบริเวณนั้นได้มีฝนตก ดอกไม้โปรยลงมาในพื้นที่ประมาณ1 โยชน์ ครั้งนั้นมนุษย์และเทวดายืนอยู่ปะปนกัน ถัดจากเทวดาก็มีพวกยักษ์ยืนอยู่ แล้วก็มีพวกคนธรรพ์นาคครุฑ กินนราและกินนร มีการประดับฉัตร สุวรรณจามร ธงชัย และธงแผ่นผ้า ต่างเล่นกีฬา สาธุกีฬา ครบ7 วันแล้ว พระศาสดาตรัสให้เก็บพระธาตุของท่านบรรจุไว้ ในเจดีย์ที่ซุ้มประตูพระเวฬุวันวิหาร ท่านได้รับเกียรติมากกว่าพระสารีบุตร เพราะปรินิพพานใกล้พระพุทธเจ้า พระราชาตรัสให้หาคนที่ฆ่าพระเถระ ข่าวว่า พวกโจรฆ่าพระโมคคัลลานะตายแพร่สะพัดออกไปทั่วชมพูทวีป พระเจ้าอชาตศัตรูตรัสให้พวกสืบราชการหาตัวคนฆ่า ต่อมาพวกโจรรวมตัวดื่มสุรา เมาได้ที่แล้วก็ทะเลาะวิวาทกันเอง โจรคนหนึ่งทุบหลังโจรอีกคนล้มลง โจรที่ล้มลงตวาดว่า แน่เจ้าคนหัวดื้อ เหตุใดเจ้าจึงทุบตีเรา หรือว่าเจ้าจะฆ่าเราอย่างที่เจ้าทุบพระมหาโมคคัลลานะนะหรือ โจรอีกคนกล่าวว่า เจ้าไม่รู้หรือว่าภิกษุนั้นเราเป็นคนทุบก่อน โจรคนอื่นๆได้ยินแล้วก็แย่งกันพูดว่า เราเป็นคนทุบต่างหาก เราเป็นคนทุบต่างหาก พวกจารบุรุษ ได้ฟังแล้วก็จับโจรเหล่านั้นทั้งหมด แล้วกราบทูลให้พระราชาทรงทราบ ตรัสให้นำพวกโจรมาแล้ว ตรัสถามว่าพวกเจ้าฆ่าพระโมคคัลลานะหรือ ทูลว่าพระเจ้าข้า ใครให้พวกเจ้าทำอย่างนี้ พวกสมณะเปลือยพระเจ้าข้า พวกชีเปลือยผู้จ้างวานฆ่าถูกประหาร พระราชาตรัสสั่งให้จับพวกสมณะเปลือยทั้ง500 คนมา ให้ขุดหลุมลึกประมาณแค่สะดือ ที่พระลานหลวง จับพวกโจร และพวกสมณะเปลือยฝัง จากนั้นใช้ฟางสุม พวกเขาและจุดไฟเผา แล้วให้ใช้ไถเหล็กไถซ้ำ ทำให้เป็นท่อนเล็กท่อนน้อย พวกภิกษุสนทนากันว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระตายอย่างไม่เหมาะสมเลย ท่านเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มาก ทำไมถูกพวกโจรจับทุบตีได้ พระพุทธเจ้าเสด็จมาทรงทราบแล้วตรัสว่า จริงอยู่ ความตายของโมคคัลลานะไม่เหมาะสมกับอัตภาพนี้ แต่เป็นความตายที่สมควรแก่เหตุที่ทำไว้แต่ชาติก่อนปางก่อน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลขอทราบเรื่องในปางก่อน จึงตรัสเล่าอดีตกรรม ครั้งที่หลงเชื่อภรรยา จนเป็นเหตุให้ฆ่าบิดามารดาของตนเอง กรณีท่องนรก เรื่องการท่องเที่ยวไปในสวรรค์ของพระโมคคัลลานะนั้น มีบันทึกอยู่หลายคัมภีร์เช่นการไปเวชยันต์ปราสาทของท้าวสักกะที่กล่าวแล้ว การสอบถามกรรมของพวกเทวดาในคัมภีร์วิมานวัตถุ และการสอบถามเปรตในคัมภีร์เปรตวัตถุเป็นต้น แต่เรื่องที่พระเถระท่องไปในนรกนั้นเป็นเพียงคำบอกเล่าผ่านการสนทนาของพวกเดรัจฉี และเป็นคำบรรยายของพระอรรถกถาจารย์ดังที่กล่าวว่า พระมหาโมคคัลลานะเถระนั้น เที่ยวไปยังเทวโลกบ้าง อุทธัสสนรกบ้าง ด้วยความที่ถึงที่สุดด้วยกำลังฤทธิ์ ทำให้ท่านเห็นอิสริยยศใหญ่ของพระพุทธสาวก สาวกผู้นับถือพระพุทธเจ้าผู้ยังไม่สิ้นกิเลส ในเทวโลก เห็นทุกข์ใหญ่หลวงของติทิยสาวก สาวกผู้นับถือพวกเดรัจฉี ในอุสธนรก นรกมีบริวาร มหานรก แล้วกลับมายังมนุษยโลก บอกเล่าให้พวกมนุษย์ฟังว่า อุบาสกและอุบาสิกาคนโน้น บังเอิญเสวยมหาสมบัติในเทวโลกชื่อโน้น สาวกเดรัจฉีคนนั้น และคนโน้น บังเกิดที่นรกหรืออบายโน้น ได้มีแก่สาวกของพระพุทธเจ้า ลาภสักการะของเดรัจฉีที่เสื่อมลง พวกเดรัจฉีเหล่านั้นจึงพากันผูกอาฆาตในพระเถระ เรื่องที่ท่านสนทนากับพวกสัตว์นรกนั้น ไม่มีบันทึกไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎก และอรรถกถา แต่ก็เป็นโครงเรื่องในวรรณคดีรุ่นหลัง เช่นเรื่องพระมาลัยเป็นต้น เหตุที่ท่านเหาะหนีพวกโจรต่อไปไม่ได้ ท่านว่ากรรมที่เคยทำกับมารดาบิดานั้น ไม่ได้โอกาสจะให้ผลตลอดเวลาที่ผ่านมาเหมือนกัน กองเพลิงถูกขี้เถ้ากลบไว้ แต่ผลของบาปกรรมนั้นก็ไล่ตามทันในวันที่7เปรียบเหมือนสุนัข อันนายพรานพบเนื้อแล้วปล่อยสุนัขไล่ติดตาม สุนัขไล่ทันที่ใดก็กัดในที่นั้น พระโมคคัลลานะรู้ว่ากรรมที่ตนทำไว้ส่งผลแล้ว ท่านจึงไม่สามารถจะเหาะไปในอากาศได้อีก แม้ท่านจะมีฤทธิ์ปราบนันโทปนัทนานาคราช และเขย่าเวชยันต์ปราสาทได้ ฤทธิ์นั้นก็ได้ถึงความซามกำลัง เพราะผลของบาปกรรม โจรจับท่านแล้วทุบจนกระดูกแหลกละเอียดดุจเมล็ดข้าวสาร หรือเหมือนบดฟางให้เป็นแป้งฉะนั้น คิดว่าท่านตายแล้วจึงโยนร่างไปที่หลังพุ่มไม้ ฝ่ายพระเถระกลับได้สติคิดว่า เราจะถวายบังคมลาพระศาสดากรปรินิพพาน ท่านเยียวยาอัตภาพด้วยฌานแล้ว เหาะไปเข้าเฝ้าที่พระเชตวันวิหาร ถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อายุสังขารของข้าพระองค์ถดถอยแล้ว ข้าพระองค์จะปรินิพพาน ทรงรำพึงถึงพระอัครสาวก หลังจากพระอัครสาวกทั้งสองปรินิพพานแล้วไม่นาน พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ใกล้กับอุกเจลนคร แคว้นวัชชี พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ทรงอยู่กลางแจ้ง มีภิกษุสงฆ์นั่งแวดล้อม ทรงชำเลืองดูภิกษุสงฆ์แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็บริษัทที่ประชุมนี้ปรากฏเหมือนว่างเปล่า ตอนที่สารีบุตรและโมคคัลลานะยังไม่ปรินิพพาน สารีบุตรและโมคคัลลานะอยู่ในทิศใด ทิศนั้นก็ของเรา ก็ไม่ว่างเปล่า เราไม่ห่วงใยในทิศนั้น ภิกษุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าใด ได้มีมาแล้วในอดีตกาล พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เหล่านั้น อย่างยิ่งก็มีคู่สาวกเหมือนกับสารีบุตรและโมคคัลลานะของเรา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เหล่าใด ที่จะมีในอนาคต พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เหล่านั้น อย่างยิ่ง ก็มีคู่สาวกอยู่เหมือนกับสารีบุตรและโมคคัลลานะของเรา ภิกษุทั้งหลาย ความอัศจรรย์ของสาวกทั้งหลาย เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาของสาวกทั้งหลาย สาวกทั้งหลายจะกระทำตามคำสอน และโอวาทของพระศาสดาแล้ว เป็นที่เคารพและสรรเสริญของบริษัทสี่ ความอัศจรรย์ของตถาคตเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน คือแม้คู่สาวกเห็นปานนี้ ปรินิพพานแล้ว ความโศกหรือความร่ำไรก็ไม่ได้มีแก่ตถาคต เพราะฉะนั้นจะพึงได้ข้อนี้แต่ที่ไหน เพราะสิ่งใดเกิดแล้ว มีแล้วปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความแตกทำลายเป็นธรรมดา ความปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายเลยดังนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ ลำต้นที่ใหญ่กว่าพึงหักทำลายลงฉันใด เมื่อภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ซึ่งมีแก่นดำรงอยู่ พระสารีบุตรและโมคคัลลานะปรินิพพานแล้ว ฉะนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง หมู่ภิกษุเปรียบเหมือนต้นหว้าใหญ่สูง100 โยชน์ พระอัครสาวกทั้งสองเปรียบเหมือนกิ่งใหญ่ประมาณ50 โยชน์แผ่ไปข้างขวาและข้างซ้าย